จะมีน้ำด้วยนะ
นี่จ้ะ
เอาลอง
กินได้เลย
คนกินดูลูกตาลสดๆเป็นไง ระวังน้ำเปิดนะ
อืม
หวานไหมหวานไหมโอ้โหน้ำหยดติ๋งๆเลยหวานไหม หวานไหม
หวานสดถ้าสดกว่านี้ต้องขึ้นไปกินบนต้นแล้วนะ
นั่นนะดิ เอา มา นี่
ใหม่ๆเลย
แล้วไปเอามาจากไหนเนี่ยมันเดี๋ยวนี้มันหาต้นตาลยากนะป้านะ
ปลาจีนปลาจีนจ้ะ
ปลาจีนยังมีปลูกอยู่นะ
นี่ยังมี
ป้าขายอยู่ปลาจีนเหรอ
จ้า
ป้าบ้านป้าอยู่ปลาจีนเหรอ
ปลาจีนจ้ะ
อ๋อมาขายถึงทุ่งรวงทอง
ลูกยังไงอะรู้ยังรู้ว่ามันอยู่ตรงไหนอะ
มันจะมีร่องอ่ะ มันจะมีร่องถ้าเราสังเกตมันจะมีสามร่องเนี่ย
เราสังเกตมันจะมี3ร่องอ๋อนี่ไงนี่ไง มันจะมี3เม็ดอะนะ
เม็ด
โอเคเฮ้ยเจ๋งว่ะป้า1เม็ดนะ ครับคุณผู้ชมตาอ้วนชวนหิวนะครับ วันนี้ลูกตาลสดๆมาเลย
ด้วย
โอ้อยากกินลูกตาลสดๆข้างทางครับ มาเดี๋ยวมาดูป้าแกะให้กัน ป้าปอกลูกตาลสดโชว์หน่อย
ได้เลย
โอ้ดูดิ นี่เขาฟันลูกตาลสดๆเลยนะ นี่แล้วไปเอามาจากไหนเนี่ยมันเดี๋ยวนี้มันหาต้นตาลยากนะป้านะ
ใหม่ๆเลย ปลาจีนปลาจีนจ้ะ
ปลาจีนยังมีปลูกอยู่นะ
นี่ยังมี
ป้าขายอยู่ปลาจีนเหรอ
จ้า
ป้าบ้านป้าอยู่ปลาจีนเหรอ
ปลาจีนจ้ะ
อ๋อมาขายถึงทุ่งรวงทอง
ลูกยังไงอะรู้ยังรู้ว่ามันอยู่ตรงไหนอะ
มันจะมีร่องอ่ะ มันจะมีร่องถ้าเราสังเกตมันจะมีสามร่องเนี่ย
เราสังเกตมันจะมี3ร่องอ๋อนี่ไงนี่ไง มันจะมี3เม็ดอะนะ
เม็ด
โอเคเฮ้ยเจ๋งว่ะป้า1เม็ดนะ เนี่ย แล้วเราจะรู้ได้ไงตรงไหนมันมีอ่ะ หรือเป็นความชำนาญ
ก็เราต้องสังเกต ชำนาญของเราอ่ะอีก2
มัน
เม็ด
จะเป็นสามเหลี่ยมแน่เลยเนี่ย
สามเหลี่ยมจ้ะ
ลูกมันจะเป็นสามเหลี่ยมเนาะ
สามเหลี่ยม
โอเคอ่ะ
นี่อีกเม็ดหนึ่งอันนั้นเม็ดที่สอง
อ่าฮะ
อันนี้เม็ดที่สาม
ไม่ใช่3แล้วก็แงะเลยนะป้าใจเย็นนะใจเย็นไหนขอดูหน่อยขอดูอยู่ที่แงะ เอามาแงะอันนึง อันนี้แงะอย่างนี้นะเนี่ยเดี๋ยวพึ่งนะโอ้โห
นี่ปลากระทากลัว
นี่เอ้ยน่ากินว่ะป้า
นิ่มนิ่มมันออกจากเปลือกแล้วมันนิ่ม
นิ่ม
หนูขอป้าปอกให้หนูกินได้เลยไหม
มันอยู่ที่ พันตาลด้วยแหละนี่
ลองปอกกินสดให้หน่อยดิป้า
มันเป็นตาลนอกโอ้ยป้าล้างมือก่อนเนอะ
ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ไม่เป็นไรหรอกหนูไม่นี่หรอก
นี่ครับลูกตาลสดนะครับคนจอดซื้อเรื่อยๆเลยนะครับนี่ คุณผู้ชมนี่น้องหนูช่วยขายช่วยป้าขายด้วย
ช่วยยาย
ช่วยยายช่วยยาย
ยาย
วันหยุดเรียนเนาะโอ้นี่
ช่วยยายจ้ะ
ขายตาลปอก
นี่ไม่ปอก
เรามาดูป้าเขาปอกตาลให้เรากินกัน นี่
สดๆเลยนะ
สดเล สดไปกว่านี้ก็ต้องขึ้นไปกินบนต้นแล้วนะป้าเนาะ
ตาอ้วนชวนหิวนะครับตาอ้วนชวนหิววันนี้เจอกองลูกตาลพะเนินเนินทึกก็เลยแวะนะครับเลยมาถ่ายให้ป้าแก
เออ
ช่วยซื้อด้วยตรงนี้ของทุ่งรวงทองนะครับอ้าวลูกค้ามาอีกแล้วตาลสดเห็นไหมเนี่ย
เอ อเป็นไงเป็นไง
มาอีกแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
สดก็มีนะลอยแก้วก็มี
ไปน้องหนูไปขายก่อน
อุ้ยอย่าตามคิวป้า
ลอยแก้วก็มีจ้า จานสดก็มี
ดูป้าปอกสดๆเลย
โอ้
ข้างในมันจะมีน้ำด้วยนะ
นี่จ้ะ
เอาลองคนกินดูลูกตาลสดๆเป็นไง
กินได้เลย
ระวังน้ำเปิดนะ
อืม
หวานไหมหวานไหมโอ้โหน้ำหยดติ๋งๆเลยหวานไหม หวานไหม
หวานสดถ้าสดกว่านี้ต้องขึ้นไปกินบนต้นแล้วนะ
นั่นนะดิ เอา มา นี่เอากินเรามาดูวิธีการปอกอีกทีมา นี่จะดูปอก
อร่อยอ่ะ
สดสดนะ
เนื้อแบบว่าแบบกำลังกินเลยอ่ะ
เนี่ยไหนดูนะเนื้อเด้งๆเลยนะ
กำลังกิน เนื้อกำลังกิน
เออ
โอ้โห
ไม่แก่ไปไม่อ่อนไปอุ้ย
เนี่ยนะ
อันนี้ยิ่งอร่อยเนี่ยนิ่ม
อุ้ยอันนั้น
ทำไมอันนี้นิ่งอร่อยอ่ะป้า
นี้มันจะนิ่มกว่าไง
มันจะนิ่มกว่าใช่ไหม
มันจะนิ่มกว่า
ลองมาหนึ่งลูกก่อนนะให้ป้าปอกให้ดูก่อน
ไม่นิ่ม
เอานี่ครับนั่งมาซื้อกันเนี่ยมาจากไหนนะพี่มาจากไหนครับ
ก็เลย
กอกสมบูรณ์ผมฝากเพจตาอ้วนชวนหิวด้วยนะ มาถ่ายให้ป้าเขา
จ้า
ดู นะดู
อันนี้ยิ่งนิ่มยิ่งอร่อย
อันนี้มันจะนิ่มกว่าเพราะมันสดหรือไงป้าไอ้มันอ่อนหรือไงป้า
อ่อนกว่านั้นนี้
มันจะอ่อนกว่าใช่ไหม
มันก็ทลายเดียวกันไม่ใช่เหรอ
จ้ะ อะไรเดียวกันแต่ว่ามันจะมีช่วงเป็นหัวกับช่วง
มันจะอ่อน
หัว
อ๋อ
ช่วงคันหัวกับช่วงคัน
ช่วงหัวกับช่วงท้าย
เหมือนมะพร้าวอ่ะ
อ๋อ
ก็ช่วงที่มันแก่ก็คืออยู่ข้างบนช่วงท้ายๆ ล่างๆก็จะอ่อนนะ
อ่า
ข้างล่างจะ
อ๋อ
ข้างล่างจะแก่
เพราะว่าข้างล่างมันออกก่อน
คล้ายๆเครือกล้วยเนาะป้าเนาะอ๋อโอเค
โอ้นี่
เขา
อุ้ยอันนี้
ได้เลย
ขาดอะไรไหมป้าดูก่อนพี่ใครเขาขาดอะไรไหม
อะไรบ้างไหมคะ
โอเคครับบ๊ายบายขอบคุณครับพี่
นี่อุ้ยนี่นิ่มนะ
นิ่ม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 
โอ้
นิ่มป่ะนิ่มป่ะ
นิ่ม
อันนี้อร่อยจริง
อยู่นิ่งๆก่อนดิ ให้เห็นให้โฟกัสก่อน เน่ นิ่ม ลองที
ดูน้ำดูน้ำดูนะ
นิ่มไหม
นะนี่แล้วดูมีน้ำออกใช่ไหม
โอ้ยน้ำเต็มเลย
มีน้ำเยอะ
โอเคป้าขายยังไงครับเนี่ย
ขายเป็นถุงจ้า
ขายเป็นถุงนะ ถุงเท่าไหร่นะ
ถุงละ100ก็ถุงละ50 จ้า
ถุงละ 100ผมเอาหนึ่งถุงถุงละ100นะ
ขอมือหน่อย
โอเค ป้าชื่ออะไรเอ่ย
ถาวรจ้ะ
ป้าถาวรโอเคครับผมเอา
ไปได้
ตาอ้วนชวนหิวจะมา ดูเนี่ยครับมาดูป้าเขาปอกแล้วก็วันนี้ป้าเขาทำให้ดูแล้วก็ขอบคุณป้ามากๆนะครับเดี๋ยวตาอ้วนลงชวนหิวไปลงเพจให้
ใครผ่านเส้นทางนี้แวะอุดหนุนป้าได้เนาะ
โอเค เต้นทุ่งรวงทองครับเห็นกองตาลเมื่อไหร่ก็แน่ป้าถาวร โอเคครับ